สวัสดีผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะพาท่านมารับฟังพระ รูปหนึ่งนะครับ ท่านใช้ชื่อว่า ลูกพระตถาคตนะครับ จะเป็น พระที่อยู่ ฝั่งเดียวกันนะครับฝั่งเดียวกันกับพระปีนเสากับ พระ สันตินะครับที่ไปออกรายการโหนกระแสเมื่อวานนะครับ ท่านก็จะ พูด ไปทางเดียวกันเลยนะครับไปทางเดียวกันเลยนะครับ วันนี้ท่านก็ออกมาพูดนะว่า ถึงรายการโหนกระแสนะครับ ว่าทำไม ท่านไม่ไปหรือว่าเขาไม่เชิญท่านไปนะครับท่านก็มีเหตุผลนะครับว่า เพราะอะไรนะครับ และก็เมื่อท่านผู้ชมฟังแล้วก็ จะเข้าใจนะครับว่าทำไมเขาไม่เชิญท่านไปนะครับเพราะท่านก็พูดอยู่แล้วนะครับ ก็อยากให้ท่านไปรับฟังกันนะครับ ว่าพระอาจารย์ที่ตั้งชื่อว่าลูกพระตถาคต ท่านจะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็ วิจารณ์อาจารย์เบียร์ นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับกับ พระปีนเสาพระสันตินะครับ ไปรับฟังกันเลยครับ
ทำไมลูกตถาคตถึงไม่ไปออกรายการเหล่านี้ คืออาตมานะเคยพยายามประสานแล้วแต่ เขาต้องการให้ออกอยู่นะแต่ไปพูดเกี่ยวกับเรื่องของเบียร์เนี่ย หรือเกี่ยวกับเรื่องศาสนาที่กำลังเป็นเรื่องกับพระสงฆ์ อาตมาไม่เอา เพราะอะไรเพราะรู้ว่าพวกนี้มันรุมหัวกินโต๊ะกัน แต่ อาตมาเสนอว่าถ้าอาตมาไป อาตมาจะเสนอขอพูดเรื่องภัยของมุสลิมอิสลามเอาไหม เขาปฏิเสธทันทีเลย คนตื่นธรรมเขาจะไปตัดคลิปออกมาเพื่อด้อยค่า ถ้าพระองค์ไหนมีจุดอ่อนจะด้อยค่ารูปนั้นหมายความว่าที่เข้าไปในรายการ ไปแล้วผลที่แทนที่จะ คนตื่นธรรมจะได้นำ มาเพื่อเป็นการนำสิ่งดีๆมาเสนอไม่ใช่กลายเป็นจับผิดพระสงฆ์เหมือนเดิม อะไรที่พระสงฆ์พูดผิดพลาดเอามาออกเหมือนเดิม แต่มีบางตอนนะ ด้อยค่ากันเอง อย่างเช่นพระอาจารย์สมบูรณ์กับพระอาจารย์ มหาวัฒนา พอพระอาจารย์สันติพูดขึ้นว่า ถ้าเบียร์ไม่หยุด หลังปีใหม่นี้เดี๋ยวจะมีการฟ้องร้อง พระอาจารย์สมบูรณ์ก็บอกว่าถ้าไปฟ้องร้องก็ตนเองปาราชิก พระอาจารย์มหาวัฒนาก็บอกว่าผิดทางวินัยของสงฆ์ ก็ท่านพูดตามธรรมวินัย แต่ทำไมถึงไปด้อยค่าเสียขณะเวลานั้นล่ะ ทำไมไม่พูดอ่ะก็แล้วแต่ท่านก็แล้วกันท่านมองอุดมการณ์ของท่านอย่างไรเพื่อในการที่จะทำหน้าที่สิ่งที่กระทบต่อท่านทำไมไม่พูดอย่างนี้ล่ะ กลับกลายเป็นเอาธรรมวินัยมาด้อยค่าพระนักสู้ตัวจริง ถ้าท่านเพื่อปกป้องศาสนา ให้ท่านถอดชุดจีวรหรือปาราชิกก็ยอม นี่คือยอมรับหัวใจของนักสู้ที่ไม่สงวนอะไรเขาเรียกว่าสงวนความขี้ขลาด อาตมาไม่ใช่พูดยกยอนะ อีกประการหนึ่ง เราจะได้มองเห็นถึงสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นจากพระสงฆ์ที่ไปในวันนี้ว่าส่งผลอะไรบ้าง ประการต่อไปนี้คือส่งผลให้เห็นถึงพระระดับท่านเจ้าคุณระดับมหาเถรสมาคมระดับสมเด็จ เนี่ย จะส่งผลให้เห็นว่าในเมื่อท่านขึ้นไปสู่ระดับสมณศักดิ์สูงๆเหล่านั้น คาดว่าความรู้ต้องบริบูรณ์ ความสามารถต้องเพียบพร้อมถึงจะขึ้นไปสู่ การมีสมณศักดิ์ในการปกครอง ทำไมล่ะพระเหล่านั้นถึงไม่ออกมาในการ สื่อ เสนอเข้าสื่อ เพื่อเป็นการเข้ามาตัดสินให้ถูกต้องอย่าง สิ่งแรกที่ต้องทำนั่นนะ ประชุมสงฆ์ทั้งหมดแหละ ถึงไปไม่ได้ก็ต้องประชุมโดยการชี้แจง ฆราวาสคนนี้ลบหลู่ดูหมิ่นเราต้องจัดการทางธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเราเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นผู้นำทางพระสงฆ์จะต้องประกาศทุกวัดทุกพระสงฆ์คว่ำบาตรฆราวาสคนนี้ หนึ่งไม่รับกิจนิมนต์จากฆราวาสคนนี้ ไม่ฉลองศรัทธา ไม่ร่วมอะไรด้วยทั้งสิ้นจนกว่าฆราวาสคนนี้จะออกมาขอขมานั่นถึงจะสิ้นสุด แล้วถ้า ฆราวาสด่าพระสงฆ์ดูถูกดูหมิ่นอย่างเงี้ย ให้ประกาศไป ว่าพระสงฆ์รูปใดยังประจบ ยัง เชิดชู ให้ไปอยู่ปริวาสกรรมถือว่าเขาเรียกว่าประจบคฤหัสถ์ทำลายวงตระกูล ก็เหมือนอาตมาว่าถ้าอาตมาไปอาตมาจะถามข้อเดียว เห็นไหม พอถามเสร็จแล้ว ถ้าเขาบอกถ้างั้นถ้าเป็นความผิดถ้าเขายอมรับผิดก็ขอขมาไว้ในสื่อนี้ไม่ได้เดี๋ยวต้องให้ฝ่ายผู้ปกครองเป็นการดำเนินการเพื่อขอขมาคนตื่นธรรมก็มาตัดคลิปที่ พระอาจารย์สันติอาจจะมีพฤติกรรมของนักสู้นะ ของนักสู้ ก็เอามาออกด้อยค่าเสียเห็นไหม ถ้า คนในกลุ่มของคนตื่นธรรมหวังดีจริงเขาจะเอาออกมาโจมตีทำไมเขาต้องเอาออกมาเสนอในสิ่งที่ว่า อะไรเป็นประโยชน์บ้างวันนี้ ทำตัวเป็นรักษาวินัย พระระดับปกครอง พูดแต่เรื่องวินัย แต่ไม่เคยปฏิบัติตามวินัย ท่านมหาวัฒนา เมื่อก่อนนี่เคยไปหลงทิศหลงทางอยู่กับ อนันตชัย ไอเราก็นึกสงสารท่านเหมือนกัน แต่พอท่านออกมาในการที่จะยับยั้งเรื่องคนตื่นธรรม พอถึงบทบาทเอาจริงขึ้นมาวันนี้กลับกลายเป็น เวลา พระอาจารย์สันติ ใช้สัญชาตญาณของความเด็ดขาดในการออกมาต่อสู้ พูดถึงคำว่าปาราชิกก็ยอม ถ้าไปฟ้องคนตื่นธรรม แต่ทั้งพระอาจารย์สมบูรณ์และพระอาจารย์มหาวัฒนา ก็ยกอะไร ยกพระวินัยว่าไปทำไม่ได้มันปาราชิกก็ถูกของท่าน ไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าเป็นอาตมานะ อาตมาก็จะพูดว่ามันผิดปาราชิกนะแต่แล้วแต่ท่านจะตัดสินเพราะท่านเป็นผู้หนึ่งในการหวงแหนศาสนาท่านอาจจะเสียสละชีวิตตนเอง ก็แล้วแต่ท่านเนี่ย ถ้าอาตมาพูดอย่างนี้เลย <laughs> คือไปด้อยค่าต่อตัวต่อกลุ่มกันเองไปนะอาตมานั่งดูและขำๆเนาะ มันถึงได้มีพระเล็กพระน้อยออกมาในการพูดในการที่จะ แสดงออก ก็ความรู้ท่านมีแค่นั้น แต่ความสามารถมีแค่นั้น แต่หัวใจของท่านเป็นห่วง เดี๋ยวก็หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมท่านถึงรู้ดีทำไมถึงไม่ไปออกรายการกับเขาคืออาตมาไปออกได้นะ ไม่ใช่ออกไม่ได้เขาเอาไม่ล่ะแต่ต้องไปพูดเรื่องภัยของอิสลามพวกกบฏด้วยนะ เพราะอาตมาทำงานด้านนี้เห็นภัยอย่างร้ายแรงจากกลุ่มเหล่านี้ไง เขาเอาไหมล่ะ ถ้าอาตมาไปพูดเรื่องเบียร์นะจะยกไปเรื่องเดียวเลยเรื่องที่ว่าเมื่อกี้ กุศลาตังมาถ้าตังไม่มาไม่มากุศลาอะไรเงี้ย คือคำพูดนี้พูดรวมสงฆ์ทั้ง เขาเรียกว่า สังฆมณฑล เพราะเขาไม่ได้วงเล็บเลย ไม่ได้มีขอบเขตของการพูด คืออาตมาขี้เกียจเอาเรื่องนี้มาพูด ไอ้เรื่องธรรมวินัยต่างๆนะถึงไม่ละเอียดละออแต่สามารถปกครองตนเองได้โดยธรรมวินัยนี่แหละ ผิดพลาดไปบ้างอะไรบ้าง บางสิ่งบางอย่างบางประการ มันก็เป็นเรื่องที่เราทำให้ผิดพลาดโดยแก้ไขได้ ก็มันหลักฐานมีอยู่อะ อย่าเอาปัจจัยไปถวายพระไปสร้างใหญ่โตอย่างโน้นอย่างนี้อย่าถวายมือพระอย่างเนี้ยก็มันพูดไว้หมดอ่ะ ผลสุดท้ายก็ไปถวายที่มือพระ พอคนออกมาพูด ว่าเบียร์ทำไม่ถูกตามคำพูดก็มีคนมาแก้อีกแหละ ใจบอดไม่มองเห็นคุณค่าที่เขาไปถวายแล้วจะได้สร้างโน้นสร้างนี้เอาแล้วเมื่อก่อนบอกว่าไปสร้างวัดไว้ใหญ่โตเอาปัจจัยถวายวัดไปสร้างใหญ่โตแล้วไปให้หมาขี้ใส่ไอ้ให้หมาเกาขี้กลากให้นกพิราบขี้ใส่เหรอ ดู